ค่ะ ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราเจอกับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่แล้วเราเรียนกันไปเรื่องสารอาหารนะคะ นักเรียนลืมกันยังคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ วันนี้เราก็ได้ทราบว่า เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ เราก็จะได้สารอาหารในแต่ละวันนะคะ หก ประเภทใช่ไหมคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน แล้วก็น้ำใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้อาหารเหล่านี้จะเข้าสู่ร่างกายได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้ ไปพร้อมกันนะคะ ค่ะ ปกตินะคะ เรารับประทานอาหารใช่ไหมคะ เราก็จะรับประทานอาหารจากชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ เราก็รับประทานเข้าไปทางปาก ปากฟันก็ทำหน้าที่ในการเคี้ยว ลิ้นก็ทำหน้าที่ในการคลุกเคล้าอาหาร ผสมกับน้ำลายนะคะ คราวนี้อาหารก็จะถูกย่อยให้มีชิ้นเล็กลง ก็จะส่งไปยังอวัยวะต่างๆนะคะ ในระบบย่อยอาหารนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงขนาดโมเลกุลของอาหารให้เล็กลงจน ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปเลี้ยง ส่วนต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของระบบย่อยอาหารก็คือ การเปลี่ยนแปลงขนาดโมเลกุลของอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ จนถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะ เมื่อเข้าสู่กระแสเลือดก็จะส่งไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ ส่วนสารอาหารประเภทเกลือแร่วิตามินและน้ำนะคะ ก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยไม่ต้องย่อยนะคะ แต่สารอาหารประเภทโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันจะต้องย่อยก่อนดูดซึมนะคะ อ่ะ ก่อนจะไปสไลด์หน้าถัดไปนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่เปลี่ยนขนาดโมเลกุลของอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปเลี้ยงส่วนต่างๆทางกระแสเลือดได้นั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูสไลด์ที่สองค่ะ อ่ะ ต่อไปการย่อยอาหารนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองลักษณะหรือสองประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกก็คือการย่อยเชิงกลนะคะ การย่อยเชิงกล เชิงกลมันต้องใช้แรงใช่ไหมคะ มันต้องมีการออกแรงเชิงกล เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารให้เล็กลง โดยการเคี้ยวของฟัน ฟันเราที่อยู่ในปากนะคะ จะเคี้ยวอาหารจากชิ้นใหญ่นะคะ ให้มีชิ้นเล็กลงเราเรียกว่าการย่อยเชิงกลนะคะ ต่อไปการย่อยประเภทที่สองเราเรียกว่าการย่อยเชิงเคมีหรือทางเคมีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารนะคะ ให้เล็กลงโดยใช้เอนไซม์นะคะ ที่เป็นน้ำย่อยนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารให้เล็กลงนะคะ เพื่อที่ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้นะคะ อ่ะ ต่อไป การทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ อาหารที่ถูกย่อยจะเคลื่อนที่ผ่านอวัยวะต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง นะคะ อวัยวะในระบบย่อย หนึ่ง อวัยวะแรกก็คือปาก เวลาเรารับประทานอาหารเรารับประทานเข้าไปยังปาก สอง ก็คือหลอดอาหาร นะคะ หลอดอาหารอยู่บริเวณนี้ อ่า บริเวณลำคอของเราตรงนี้เราเรียกว่าหลอดอาหารนะคะ สาม กระเพาะอาหารนะคะ สี่ ลำไส้เล็ก ห้า ลำไส้ใหญ่ แล้วก็สุดท้ายก็คือทวารหนักนะคะ โดย มีตับนะคะ ช่วยในการสร้างน้ำดีนะคะ น้ำดีไม่ได้เป็นน้ำย่อยนะคะ แต่ทำหน้าที่ช่วยให้ไขมันแตกตัวนะคะ ทำให้ไขมันแตกตัวมีขนาดเล็กลงนะคะ ต่อไปอวัยวะอีกอย่างหนึ่งก็คือตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนช่วยในการผลิตเอนไซม์นะคะ ที่ช่วยย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็ไขมันนั่นเองนะคะ อวัยวะหลักๆก็คือปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักนะคะ แต่มีตับเป็นการช่วยผลิตน้ำดี น้ำดีไม่ได้เป็นน้ำย่อย แต่ทำให้ไขมันแตกตัวนะคะ แล้วก็ตับอ่อนช่วยสร้างเอนไซม์นะคะ สามตัวก็คือทริปซินนะคะ อะไมเลส แล้วก็ไลเปสนะคะ ในการย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ ระบบย่อยอาหารนะคะ ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก ตับ และตับอ่อนนะคะ ทำหน้าที่รวมกันในการย่อยและดูดซึมอาหารนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดูอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารกันนะคะ เริ่มแรกเลยสีส้มนะคะ ก็คือปาก นะคะ เรารับประทานเข้าไป อาหารเข้าไปทางปากนะคะ เมื่อปากเราเคี้ยวจะมีการย่อยเชิงกลเกิดขึ้นนะคะโดย ในปากมันจะมีน้ำลายนะคะ มีเอนไซม์หนึ่งเอนไซม์เราเรียกว่าอะไมเลสนะคะ ที่ปากจะทำหน้าที่ในการย่อยนะคะ คาร์โบไฮเดรตก็คือย่อยพวกแป้งนะคะ คาร์โบไฮเดรตถ้าเรารับประทานข้าวเข้าไปเราจะรู้สึกว่าข้าวหรือขนมจีนขนมปังพวกที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะมันจะมีรสชาติหวานนะคะเวลาเราอมทิ้งไว้นักเรียนลองทดลองดูนะคะเพราะว่าน้ำลายของเรามีเอนไซม์อะไมเลสนะคะทำหน้าที่ในการย่อยคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วอาหารก็จะถูกส่งไปยังหลอดอาหารนะคะลำดับต่อมาหลอดอาหารหลอดอาหารไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารแต่ทำหน้าที่บีบอัด ทำหน้าที่บีบอัดเหมือน ยาง ยางนะสายยางน้ำอะค่ะสายยางที่เรารดน้ำแป๊บน้ำอะบ้านเราอะค่ะทำหน้าที่ในการ ทางผ่านใช่ไหมคะอ่าให้น้ำแป๊บน้ำก็ทำหน้าที่ในการเป็นทางผ่านให้น้ำไหลหลอดอาหารก็เหมือนกันนะคะบีบอัดให้อาหารจากปากไหลลงมายังกระเพาะอาหารนะคะนี่คือกระเพาะอาหารนะคะสีเหลือง กระเพาะอาหารทำหน้าที่ในการย่อย โปรตีนเท่านั้นนะคะกระเพาะจะย่อยเฉพาะโปรตีนเท่านั้นนะคะโปรตีนอย่างเดียวจะย่อยที่กระเพาะอาหารนะคะ ต่อไปอวัยวะต่อไปเมื่อย่อยที่กระเพาะเสร็จก็จะถูกส่งไปยัง ลำไส้เล็กมันจะมีลำไส้สองอย่างลำเล็กก่อนแล้วจึงไปลำใหญ่นะคะกระเพาะส่งมายังลำไส้เล็กที่เป็นสีฟ้าที่อยู่ข้างในนะคะเป็นเส้นม้วนขดๆกันเส้นเล็กๆเราเรียกว่าลำไส้เล็กลำไส้เล็กจะย่อย สารอาหารที่ให้พลังงานทุกอย่างเลยคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันนะคะต่อไปก็จะส่งอาหารก็จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่นะคะที่เป็น ขดสีส้มนะคะวงกลมสีส้มเป็นขดวงกลมรอบๆล้อมรอบลำไส้เล็กนะคะลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะคะแต่จะทำหน้าที่ในการดูดซึมพวก น้ำวิตามินแร่ธาตุสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะจะถูกดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่นะคะ สุดท้ายบริเวณตรงนี้ที่ปลายลำไส้ใหญ่ที่ไส้ตรงแล้วก็มาอวัยวะตรงนี้เราเรียกว่าทวารหนักนะคะทวารหนักทำหน้าที่ในการขับถ่ายพวกกากอาหารนะคะออกมาเป็นอุจจาระนั่นเองนะคะ นี่คือ อวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบการย่อยอาหารอ่ะครูทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะเริ่มแรกอวัยวะแรกก็คือปาก ปากย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะอาหารก็จะถูกส่งมายังหลอดอาหารหลอดอาหารเป็นแค่ทางผ่านของ อาหารไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยนะคะอวัยวะที่สามก็คือกระเพาะอาหารกระเพาะอาหารย่อยโปรตีนเท่านั้นย่อยโปรตีนอย่างเดียวนะคะ อาหารก็จะถูกส่งต่อมายังลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กย่อยอาหารที่ให้พลังงานก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันนะคะถูกย่อยเป็นลำดับสุดท้ายที่ลำไส้เล็ก ต่อมาก็จะส่งมายังลำไส้ใหญ่พวกน้ำวิตามินเกลือแร่ก็จะถูกดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่และสุดท้ายก็คือทวารหนักทำหน้าที่ในการขับกากอาหารนะคะที่ร่างกายไม่ต้องการนะคะออกไปนอกร่างกายนี่เองนะคะ อ่าต่อไปเราอยากให้ร่างอวัยวะต่างๆในระบบย่อยนะคะ ทำงานให้เป็นปกตินะคะเราก็ต้องดูแล อวัยวะเหล่านี้เพราะอวัยวะเหล่านี้ล้วนแต่มีความสำคัญนะคะ ดูแลยังไงก็คือเช่นรับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆอาหารสุกไม่รับประทานอาหารดิบนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่สำคัญเลยก็คือเหมาะสมครบถ้วนทั้งห้าหมู่แล้วก็ตรงเวลานะคะ บางคนเป็นโรคกระเพาะอาหารโรคกระเพาะอาหารเกิดจากอะไรเกิดจากเรารับประทานอาหารไม่เป็นเวลาเมื่อถึงเวลาของมัน น้ำย่อยก็จะ ถูกผลิตออกมาใช่ไหมคะจากอวัยวะต่างๆก็จะเข้ามายังอวัยวะกระเพาะอาหารก็จะมีน้ำย่อยซึ่งเตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนขนาดโมเลกุลของอาหารจากขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลงแต่ถ้าเราไม่ได้รับประทานอาหารเข้าไปมันก็ไม่มีอาหารให้ย่อยมันก็จะกัด กระเพาะกัดผนังกระเพาะทำให้เรามีอาการ แสบท้องปวดท้องถ้าเรากินอาหารไม่ตรงเวลาหรือที่เรียกว่าโรคกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็ไม่ควรอาหารรสจัดเกินไปนะคะเพราะว่ามันจะ มีผลไปทำลายระบบต่างๆในร่างกายนะคะ อ่ะต่อไปอันนี้อธิบายอีกหนึ่งรอบนะคะเป็นเส้นทางของระบบย่อยอาหารก็คือเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะแต่มาดูอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่เป็นอาหารหนึ่งจานหิวไหมคะตอนนี้ตอนเช้าทานข้าวเช้ากันหรือยังอ่า เมื่ออาหารเข้าทางปากนะคะเข้ามาปากหมายเลขหนึ่งอ้าปากรอรับเต็มที่เลยนะคะ ในปากก็จะมีน้ำลาย น้ำลายเราเรียกว่าเอนไซม์อะไมเลสนะคะ มีฟันบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง และก็มีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารนะคะ ให้ผสมกับน้ำลายนะคะ แล้วก็เอนไซม์อะไมเลสก็จะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะ จากนั้นก็จะผ่านลงสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารไม่ได้ทำหน้าที่ย่อย เป็นอวัยวะที่ไม่ได้ย่อยนะคะ แต่ทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารเป็นทางผ่านนะคะ ไปยังกระเพาะอาหาร ภายในกระเพาะอาหารมีการย่อยโปรตีน โปรตีนเท่านั้นจำไว้นะคะ ข้อสอบโอเน็ตมักจะออกนะคะว่าอวัยวะใดย่อยสารอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ กระเพาะย่อยโปรตีนเท่านั้นโดยมีกรดและก็เอนไซม์นะคะที่สร้างจากกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ สามารถสร้างได้ด้วยตัวมันเองนะคะ ซึ่งถ้าใครทานอาหารไม่ตรงเวลา มันก็จะกัดกระเพาะนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะส่งไปยังลำไส้เล็กนะคะ โดยลำไส้เล็กจะมีตัวช่วยนะคะ มีเอนไซม์ที่ผนังลำไส้เล็กเอง แล้วก็ได้จากตับอ่อนนะคะ เอนไซม์ที่ตับอ่อนผลิตมานะคะ สามตัวที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะส่งมาเพื่อช่วยย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็อาสารอาหารเมื่อมีขนาดเล็กลงก็จะเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ เพื่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีน้ำดีนะคะ ลำไส้เล็กมีตับอ่อนช่วยผลิตน้ำย่อยผลิตเอนไซม์ แล้วก็ยังมีตับนะคะที่ช่วยในการผลิตน้ำดี ส่งมายังลำไส้เล็กเพื่อทำให้ไขมันแตกตัวอีกด้วยนะคะ ส่วนกากอาหารที่เหลือนะคะ ก็จะถูกดูดซึมนะคะ ส่งไปยังลำไส้ใหญ่ เมื่อมาถึงลำไส้ใหญ่นะคะ ก็จะดูดซึมสารอาหารประเภท วิตามิน เกลือแร่นะคะ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็จะส่งไปยังกากอาหารไปยังทวารหนักนะคะ ก็จะขับถ่ายออกนอกร่างกายนะคะจะไม่ดีนะคะ บริเวณลำไส้เล็กมีสองอย่างในตัวช่วยผลิตน้ำย่อยนะคะ ก็คือตับอ่อนนะคะ ผลิตน้ำย่อยหรือเอนไซม์นะคะ และมีตับนะคะ ผลิตน้ำดี นักเรียนอย่าจำสับสนนะคะอ่ะต่อไปนะคะ สรุปว่าวันนี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องระบบการย่อยอาหาร การย่อยอาหารมีสองแบบก็คือหนึ่งการย่อยเชิงกลนะคะ เกิดขึ้นบริเวณปากใช้ฟันเคี้ยวให้มีอาหารจากขนาดใหญ่เป็นขนาดเล็ก สอง การย่อยเชิงเคมีใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของอาหารให้เล็กลงนะคะ ส่วนอวัยวะหลักๆในระบบการย่อยอาหาร การทำงานเริ่มจากปาก หลอดอาหาร ลำไส้กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักนะคะ ปากย่อยคาร์โบไฮเดรต หลอดอาหารไม่ย่อยนะคะ กระเพาะย่อยโปรตีนเท่านั้น ลำไส้เล็กย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน ลำไส้ใหญ่ดูดซึม น้ำ วิตามิน แร่ธาตุ ทวารหนักขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะคะอ่ะต่อไป และการย่อยอาหารเป็นการเปลี่ยนขนาดโมเลกุลของอาหารจากขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด ห้า ห้าหรือหกข้อนะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนมีทั้งหมดหกข้อนะคะอ่ะโดยให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบ ครูจะเซฟส่งลิงก์ YouTube ให้นะคะ เราสามารถกดหยุดได้ใช่ไหมคะอ่ะเมื่อถึงข้อหนึ่งเราจะลอกโจทย์เราก็กดหยุดไปก่อนนะคะ ในโปรแกรม YouTube แล้วก็ลอกโจทย์ให้เสร็จ แล้วก็กดดูต่อไปข้อสองนะคะ แล้วก็กดหยุดแล้วก็ลอกข้อสองให้เสร็จนะคะ เข้าใจไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังทีละข้อนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จหกข้อ ให้นักเรียนถ่ายรูป พร้อมเขียนชื่อ ส่งให้ครูนะคะ ส่งให้ครูมาทางกลุ่มเฟซห้องหรือว่าจะแชทส่วนตัวครูก็ได้ ครูก็จะติ๊กการส่งงานนะคะ ครูจะติ๊กการเข้าเรียนจากที่นักเรียนมารายงานชื่อนะคะ ก่อนเรียน เสร็จแล้วครูก็จะติ๊กตามมาก็คือติ๊กส่งงาน ครูก็จะตรวจจากงาน หก ข้อวันนี้นะคะสำหรับคนที่เข้าเรียนออนไลน์ ส่วนคนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์ก็จะทำใบงานนะคะอ่าพร้อมแล้ว มือหยิบปากกาเปิดสมุดเขียนวันที่ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ ขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ข้อแรกนะคะ เส้นหมี่นมถั่วเหลือง ข้าวสวย เผือก เนื้อไก่ต้ม ขนมจีน กล้วยน้ำว้า มะเขือเทศ อาหารข้อใดที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ หนึ่ง เผือก ขนมจีน สอง เส้นหมี่ ข้าวสวย สาม กล้วยน้ำว้า มะเขือเทศ สี่ นมถั่วเหลือง เนื้อไก่ต้ม นักเรียนกดหยุดไว้เลยนะคะ จะได้ลอกโจทย์ให้เสร็จนะคะ เมื่อลอกเสร็จก็กดเล่นต่อนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง สารอาหารข้อใดช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย หนึ่ง คาร์โบไฮเดรต สอง โปรตีน สาม ไขมัน สี่ น้ำ อ่า กดหยุดไว้นะคะ ลอกโจทย์นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ตามธงโภชนาการระบุให้รับประทานอาหารประเภทใดน้อยที่สุดธงโภชนาการมีสี่ขั้นใช่ไหมคะ เราเรียนกันไปครั้งที่แล้วนะคะ หนึ่ง แป้งข้าว สอง พืชผักผลไม้ สาม น้ำมัน น้ำตาล เกลือ สี่ เนื้อสัตว์ นม ถั่ว ข้อที่สี่ ถ้ารับประทานไก่ทอดจะเกิดการย่อยที่อวัยวะในข้อใด หนึ่ง กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก สอง หลอดอาหาร ลำไส้ใหญ่ สาม ทวารหนัก ตับอ่อน สี่ ปาก ตับ ข้อที่ห้า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลำไส้เล็ก หนึ่ง ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่ สอง ทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทไขมัน สาม ทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทโปรตีน สี่ ทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ข้อสุดท้าย ข้อที่หก ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้องในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้เป็นปกติ หนึ่ง รับประทานอาหารตรงเวลา สอง รับประทานอาหารที่มีรสจัด สาม รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม สี่ รับประทานอาหารหลากหลายชนิด ครบห้าหมู่ ครบแล้วนะคะ วันนี้ครูให้หางานนะคะ มีทั้งหมดหกข้อ นักเรียนจะต้องส่งครู วันนี้วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ อ่ะ ครูให้เวลาสี่วันนะคะ ใครเสร็จก่อนก็ส่งก่อนนะคะ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์นะคะ จะสิ้นสุดแค่วันศุกร์นะคะ ใครส่งหลังจากนี้ครูจะไม่ติ๊กส่งงานให้นะคะ เพราะว่าเพื่อนที่เรียนใบงานคุณครูก็จะไปเก็บใบงานวันเสาร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามีเวลาทำเท่ากันนะคะ สี่วันนะคะ แต่ถ้าใครเสร็จก่อนก็ส่งก่อนนะคะ ถ่ายสมุดส่งครูมาหกข้อนะคะ ให้เลือกข้อที่ถูกที่สุดนะคะ แล้วก็แจ้งชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายคำถามหกข้อใส่ให้นักเรียน ต่อจากคลิปดีกว่านะคะ นักเรียนจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ใครสงสัยอะไรไม่เข้าใจสามารถถามครูมานอก แชทได้นะคะ วันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ